จะถ่ายเหมือนถ่ายแป๊บนึงเป็นกำแล้วก็ยุดเดี๋ยวก็ถ่ายแหม ถ่าย ถ่ายแล้วครับ อันนี้ กาแฟเบเอ่อพีเบอรี่นะครับเม็ดกลมนะครับของอ่าสวนร้อยพันไม้นะครับอ่าเป็นพันธุ์อาราบิก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราไปดูการคั่วกันนะครับกาแฟพีเบอรี่ครับ นี่คือการคั่วกาแฟพีเบอรี่พีเบอรี่จากอำเภอดอยหลวงนะครับสวนร้อยพันไม้โกโกกิกาแฟอันนี้เป็นกาแฟตัวใหม่พีเบอรี่ของเรานะครับเป็นเม็ดกลมๆนะครับ เดี๋ยวเราก็จะคั่วกันไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็ใกล้จะเป็นคั่วอ่อนแล้วครับหนึ่งสองสาม กาแฟพีเบอรี่เป็นกาแฟพันธุ์อาราบิก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับลักษณะของเม็ดก็เป็นลักษณะเม็ดกลมในเม็ดเดียวในผลกาแฟหนึ่งลูกนะครับก็จะเป็นลักษณะพิเศษของกาแฟพีเบอรี่ก็คือมีความหอมมันอร่อยกลมกล่อมยิ่งกว่ากาแฟที่พาราอาราบิก้าที่เป็นอ่าเม็ดละสองซีกนะครับอันนี้ก็จะอร่อยกว่าขึ้นมาอีกและวิธีการคั่วก็ ง่ายแล้วก็กลิ่นหอมด้วยนะครับ สอง กาแฟพีเบอรี่นะครับเวลาการคั่วกาแฟทุกชนิดนะครับเราก็ควรจะใช้ไฟอ่อนนะครับไม่ควรใช้ไฟแรงนะครับลักษณะของไฟนะครับก็ประมาณเท่านี้นะครับไฟอ่อนๆไฟสม่ำเสมอนะครับแล้วก็กลนไปเรื่อยๆนะครับนี่คือลักษณะของกาแฟพีเบอรี่ลักษณะเด่นของเขาก็คือเม็ดกลม นะครับสะดวกในการคั่ว แต่รสชาติอย่าบอกเลยนะครับว่าอร่อยหอมมันมากนะครับโดยเฉพาะกาแฟโกโก้กิของเราถ้าท่านผู้ชมได้ดูแล้วอยากสนใจในการเรียนรู้คั่วกาแฟนะครับก็สามารถเรียนรู้จากทาง YouTube ของเราได้นะครับในช่องธรรมะล้านนาเรามีข้อตำหนิติเตียนอะไรก็สามารถ แชร์และไลค์สอบถามกันได้หรือว่าอยากจะเรียนรู้ในการคั่วกาแฟนะครับเรามีกาแฟหลายตัวนะครับแต่ทั้งหมดเป็นพันธุ์อาราบิก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นกาแฟในพื้นที่อำเภอดอยหลวงนะครับที่เราทำการคั่ว นะครับลักษณะภูมิอากาศนะครับความสูงจากระดับน้ำทะเลก็ หนึ่งพัน กับ สี่สิบสาม กิโลเมตรนะครับสูงจากระดับน้ำทะเลอำเภอดอยหลวงจังหวัดเชียงรายนะครับ กาแฟนะครับที่ กาแฟนะครับกาแฟของเรานะครับก็จะคั่วไปให้สม่ำเสมอนะครับโดยการที่เราจะคนคนคนไปเรื่อยๆนะครับคนไปเรื่อยๆเพื่อที่จะไม่ให้เม็ดกาแฟสัมผัสกับผิวความร้อน โดยตรงได้นานนะครับก็จะใช้แต่ไออุ่นแล้วก็อุณหภูมิของเขานะครับเพื่อที่จะเป็นการอบไปในตัวด้วยแล้วก็การคั่วไปในตัวด้วยและสีกาแฟนะครับก็จะเปลี่ยนไปพร้อมๆกันไปเรื่อยๆแต่ แต่ละเม็ดนะครับก็จะมีสีที่สม่ำเสมอกันไป การคั่วอย่างนี้ก็จะทำให้ ได้อุณหภูมิที่ดีนะครับ และเม็ดกาแฟก็จะกลมกล่อมจากข้างในสู่ข้างนอกนะครับ ด้วยที่รสชาติที่หอมหวานมันอร่อยนะครับ ท่านผู้ชมก็ชมดูกันไปนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการคั่วกาแฟอย่างนี้นะครับ นะครับ กาแฟพีเบอรี่นะครับ ก็คั่วไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่คั่วอ่อนแล้วนะครับ ใกล้จะเข้าไปสู่คั่วกลางนะครับกลิ่นก็จะเริ่มส่งกลิ่นออกมาแล้วนะครับ สีก็จะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะครับ วิธีการกวนในการทำกาแฟก็อย่างนี้ครับ ให้สม่ำเสมอ จังหวะให้สม่ำเสมอนะครับ ไม่เร็วไม่ช้าเกินไปนะครับ ก็จะเป็นวิธีการคั่วที่สมบูรณ์นะครับ แต่ขอบอกเลยนะครับว่ารสชาติดีมากนะครับ อ่าถ้าเพื่อนๆหรือผู้ชมท่านไหนนะครับ อ่าอยากจะสอบถามข้อมูลนะครับ ก็สอบถามมาได้ทาง ช่องทาง YouTube นะครับ มีชื่อว่าช่องธรรมะล้านนานะครับ ก็เข้าไปชมและเข้าไปติเตียนกันได้นะครับ สอบถามมานะครับ อันนี้ก็เข้าใกล้เข้าสู่นะครับ ระดับคั่วกลางแล้วนะครับ ตอนนี้เริ่มเข้าสู่ระดับคั่วกลางสีของเม็ดกาแฟก็จะสม่ำเสมอกันไปเรื่อยๆนะครับ เริ่มเป็นสีเข้มขึ้นนะครับ เป็นสีน้ำตาลออกทองนะครับ ตอนนี้ นะครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะเป็นสีช็อกโกแลตก็จะเป็นคั่วกลางนะครับ อันนี้ก็คั่วกลางเข้ามาแล้วครับ เริ่มเป็นคั่วกลาง ควันก็ลักษณะควันก็เริ่มขึ้น แล้วก็จะมีเสียงแตกนะครับ นี่เราก็จะสังเกตเห็นได้ว่าสีของผลกาแฟเม็ดกาแฟก็จะสม่ำเสมอกันไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราคั่วดี แล้วก็ให้จังหวะที่สม่ำเสมอนะครับ เวลาการคั่วก็ไม่นานนะครับ ใช้เวลาทั้งหมดนะครับ ก็ประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ นาทีนะครับ สามสิบห้าถึงสี่สิบ นาทีก็จะเป็นกาแฟที่รสชาติดีมากนะครับ ลักษณะของเม็ดกาแฟนะครับ ก็มีหลายหลายลักษณะนะครับนี่พันธุ์อาราบิก้าครับเป็นคั่วเข้มนะครับคั่วเข้มคั่วเข้มแล้วก็คั่วกลางนะครับคั่วกลางแล้วก็ คั่วอ่อนมาหากลางนะครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับกาแฟของเรา อันนี้ก็เริ่มจะเข้าสู่คั่วกลางได้เต็มที่นะครับ เริ่มจะเข้าสู่คั่วกลาง แล้วก็กลางก็จะไปหากลางไปหาเข้มนะครับ ช่วงนี้ ควันเริ่มออกแล้วครับ ลักษณะของอุณหภูมิเม็ดกาแฟ สม่ำเสมอนะครับไป ควัน ทำไปเรื่อยๆนะครับ หอมมากนะครับ หอมเม็ดกาแฟ พวกเราใส่ใจในการคั่วทุกวินาทีนะครับ ทิ้งไม่ได้นะครับ ทิ้งไม่ได้ ลักษณะควันนะครับก็จะขึ้นเป็นเปลวๆอย่างนี้นะครับมันก็จะเปลี่ยนไปอีกระดับหนึ่งนะครับถ้าควันขึ้นแล้วมีเม็ดเสียงแตกแต๊ดๆอย่างนี้ก็จะเป็นระดับคั่วกลางนะครับ เอ่อกลางมาหาเข้มนะครับนี่ครับ เสียงแตกนะครับท่านผู้ชมได้ฟังเสียงนะครับ มีควันขึ้นอย่างนี้ก็มันจะเปลี่ยนสีคือได้อุณหภูมินะครับ นะครับ เราจะได้ยินเสียงการแตกนะครับของเม็ดกาแฟ ก็อันนี้มันเปลี่ยนนะครับเริ่มเข้าสู่คั่วเข้มนะครับ จะได้เห็นควันขึ้นแล้วก็จังหวะของมันนะครับอันนี้ก็เป็นจังหวะของมันแล้วก็ได้ยินเสียงแตกนะครับ เริ่มคั่วคั่วเข้มมาแล้วนะครับตอนนี้เข้าสู่คั่วเข้ม กลางมาหาเข้มนะครับอันนี้ก็รสชาติก็จะไม่มีเปรี้ยวแล้วนะครับรสชาตินี้จะกลมกล่อมนะครับ อันนี้เริ่มเข้าสู่คั่วเข้มแล้วนะครับ คั่วไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเราก็จะพอแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็น คั่วกลางไปหาเข้มนะครับ คั่วกลางไปหาเข้มแล้วก็คั่วไปเรื่อยๆนะครับ ให้รสชาติกาแฟมันกลมกล่อมสังเกตดูสีกาแฟนะครับแล้วเม็ดกาแฟก็จะสวยงามนะครับเริ่มได้ที่แล้วครับอีกสักครู่หนึ่งนะครับเราก็จะได้กาแฟ สีกาแฟก็เริ่มสวยขึ้นนะครับแต่ถ้าเราคั่วกลางนะครับกลางมาหาเข้มเท่านี้ก็รสชาติก็โอเคแล้วนะครับแต่ถ้าเราอยากได้รสชาติกาแฟกลมกล่อมและเข้มไปกว่านี้นะครับเราก็คั่วอีกสักประมาณห้านาทีนะครับ เริ่มคั่วเข้มแล้วนะครับเหลืออีกสักสามนาทีนะครับ อีกสักสามนาทีเราก็จะได้กาแฟที่สวยงามอร่อยกลมกล่อมนะครับ ตามหลักของผู้บริโภคกาแฟนะครับ คนที่มีใจรักและคอกาแฟนะครับก็จะชอบระดับคั่ว กลางไปหาเข้มคั่วเข้มแล้วก็คั่วเข้มไปหาคั่วเข้มมากนะครับอันนี้คือคอกาแฟเขาจะชอบมากเลยนะครับ นะครับ หอมระมุนนะครับ สีกาแฟก็จะสวยนะครับ หอมระมุน อร่อยอร่อยนะครับ นี่นะครับ กาแฟพีเบอรี่นะครับ เม็ดกลม ลักษณะเม็ดก็จะกลมๆนะครับนะครับ ก็คนไปเรื่อยๆนะครับ นี่ได้ที่แล้วนะครับ คั่วกลางหาเข้มเราจะพอแค่นี้นะครับ เราเอาคั่วกลางหาเข้มนะครับ นะครับ คั่วเข้ม กาแฟคั่วเข้มของเรานะครับ พีเบอรี่นะครับ รสชาติหอมหวานมันอร่อยนะครับ มีรสชาติอยู่ในตัว กาแฟอำเภอดอยหลวงโกโกกินะครับ อำเภอดอยหลวงจังหวัดเชียงรายนะครับ เป็นแหล่งเรียนรู้นะครับ สวนร้อยพันไม้ กาแฟโกโกกิ มีทั้งชาและกาแฟนะครับ เราทำเป็นปลอดสารอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ยังไงก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ เข้ามาชมและติชมชมกันได้นะครับ สำหรับแหล่งเรียนรู้สวนร้อยพันไม้กาแฟโกโกกิวันนี้และชาโกโกกิก็ขอจบด้วย การคั่วกาแฟพีเบอรี่นะครับ ลักษณะของเม็ดกลมหอมหวานมันอร่อย ให้เป็นที่เติมพลังให้กับทุกคนนะครับ ขอขอบคุณนะครับ